และที่นี่คือทำเลที่ดีที่สุดค่ะในฝั่งของรังสิตคลอง 7 นั่นเองค่ะ เราอยู่กันที่โครงการสัมมากรรังสิตคลอง 7 ค่ะ โครงการที่นี่นะคะตั้งอยู่ที่ลำผักกูดค่ะอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานี อย่างที่เราบอกไปนะคะคุณผู้ชมว่าที่นี่ถือว่าเป็นทำเลที่ดีมากเลยในฝั่งของคลอง 7 นั่นเองค่ะ เชื่อมต่อถนนนะคะจะออกเส้นรังสิตนครนายกก็ได้ค่ะ และสำหรับโครงการแห่งนี้นะคะ แวดล้อมไปด้วยชุมชนค่ะ มีทั้งร้านค้าร้านอาหาร อยู่ใกล้กับสวนสนุกดรีมเวิลด์ค่ะ อยู่ใกล้กับห้างสรรพสินค้าอย่างฟิวเจอร์พาร์ครังสิตค่ะ และที่สำคัญเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะบ้านหลังที่โบจะพาไปชมเป็นบ้านเดี่ยวไซส์ขนาดใหญ่ เดี๋ยวเราเข้าไปชมในบ้านกันดีกว่าค่ะ และด้านหลังของโบตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมคือบ้านหลังที่เราจะพามาชมกันนะคะ บ้านหลังนี้นะคะจะอยู่ที่ซอย 3 ของโครงการค่ะ จะเป็นบ้านเดี่ยวขนาดใหญ่เลย มี 2 ชั้นด้วยกันนะคะ แล้วก็มีทั้งหมด 3 ห้องนอนและ 3 ห้องน้ำเข้าไปชมด้านในกันดีกว่าค่ะ เข้ามาชมในบ้านกันค่ะ ในบ้านตรงนี้นะคะ จะมีประตูเข้านะคะ ก็คือประตูด้านหน้าที่เป็นประตูหลัก แล้วก็มีประตูที่จอดรถด้วยค่ะ เดี๋ยวพูดถึงความพิเศษสำหรับบ้านหลังนี้เลยค่ะคุณผู้ชมบ้านนี้ไซส์ใหญ่จริง แล้วก็ด้านหลังของตัวบ้านนะคะ ก็จะมีพื้นที่ค่ะ ที่สามารถนะคะทำเป็นสวนก็ได้ด้านข้างเช่นเดียวกันค่ะ เข้ามาปุ๊บนะคะโซนแรกเลยก็คือมุมรับแขกนั่นเองค่ะ พื้นที่กว้างมากๆ วางเฟอร์นิเจอร์ได้หลายชิ้นเลย เดินลึกเข้าไปด้านในตัวบ้านนะคะคุณผู้ชม ชั้นหนึ่งตรงนี้ค่ะ ก็จะมีพื้นที่ที่สามารถเดินออกไปด้านข้างของตัวบ้านได้อีกด้วยนะคะ แล้วก็จะมี1ห้องน้ำด้วยกัน มีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันเลยค่ะ มีห้องใต้บันไดนะคะทำเป็นห้องเก็บของได้ และที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ ก็จะมีห้องครัวด้วย เดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศกันค่ะ ชั้น 2 ของตัวบ้านนะคะ จะมีทั้งหมด 3 ห้องนอนค่ะ และมี 2 ห้องน้ำ2ห้องนอนแรกนะคะคุณผู้ชมเขาจะอยู่บริเวณด้านหน้านะคะ ห้องนอนแรกเลยจะเป็นห้องนอนเล็ก อีกหนึ่งห้องนอนที่เป็นห้องนอนเล็กนะคะ จะอยู่ด้านหลังของตัวบ้านค่ะ และระหว่างทางเดินก็จะมีห้องน้ำที่เป็นห้องน้ำส่วนกลาง 1 ห้องด้วยกัน และปิดท้ายกันที่ห้อง Master Bedroom นะคะ จะอยู่ด้านหลังของตัวบ้านพื้นที่กว้างเลยค่ะ สามารถทำมุม Walk-in Closet ได้เลยนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวอีกด้วยค่ะ
ในส่วนของการเดินทางไปยังโครงการ บ้านสัมมากรรังสิตคลอง 7 โดยเริ่มต้นจากหน้าวิทยาลัยการปกครอง ถนนรังสิตนครนายก ขับตรงไปบนถนนรังสิตนครนายกประมาณ 3.1 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวขวาเพื่อข้ามสะพาน จากนั้นให้เลี้ยวซ้ายอีกครั้งเข้าสู่ถนนเลียบคลอง ขับตรงไปบนถนนเลียบคลองอีก 1 กิโลเมตร ทางเข้าโครงการจะอยู่ด้านขวาครับ
เป็นยังไงคะวันนี้พาไปชมกันค่ะ ถูกใจกันไหมคะ โครงการบ้านที่นี่บ้านไซส์ใหญ่น่าอยู่มาก ๆ เลย ก่อนจากกันไปนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กันด้วยนะคะ ทั้ง 3 ช่องทางเลยค่ะ Facebook YouTube แล้วก็ TikTok และอย่าลืมดาวน์โหลดบ้านบ้านแอปพลิเคชันค่ะ แอปพลิเคชันที่เรารวบรวมทรัพย์ให้คุณผู้ชมได้เลือก ทั้งบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมคอนโดมิเนียมอาคารพาณิชย์และที่ดินเปล่าค่ะ สามารถคลิกเข้าไปชมได้ หรือว่าอยากจะเข้าไปชมสถานที่จริง ก็สามารถนัดหมายได้ค่ะ ผ่านบ้านบ้านแอปพลิเคชัน วันนี้หมดเวลากันแล้วนะคะ เจอกันใหม่ใน EP หน้า ลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ